สวัสดีครับนะครับก็มาวันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆถามถึงหลายคนอยู่นะครับว่า เวลาเราจะเซ็นเซอร์นะครับ ปกติแล้วใน Vegas Pro เนี่ยนะครับก็มีถามว่าเวลาผมใช้งานเวลาผมเซ็นเซอร์เนี่ยผมทำอย่างไรก็มีหลากหลายวิธีการทำนะครับแต่วันนี้ก็จะแนะนำวิธีการทำเซ็นเซอร์เฉพาะจุดใน Vegas Pro นะครับแบบง่ายๆนะครับ มีวิธีและขั้นตอนในการทำอย่างไร มาลงมือกันเลยครับ ก็เริ่มจากผมเปิด Vegas Pro ขึ้นมานะครับแล้วก็ผมก็เปิด เอาวิดีโอสักอันนึงมาตัดต่อแล้วกันนะครับ เป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัว นะครับประมาณนี้นะครับ
หารทั่วไปนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ก็คือ
เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมาดูนะครับทีนี้ช่วงนี้เนี่ยเนี่ยนะครับช่วงวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวนะครับ อ่าวิดีโอก็
สวัสดีครับวันนี้จะมา
จะแนะนำช่องนะครับแล้วก็สมมุตินะถึงตรง
แนะนำว่า ใครที่ เป็นช่อง
นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับว่าเวลาผมจะ
เรื่องอะไร
เบลอเนี่ยอย่างเช่นผมเข้ามาเนี่ยคลิกเข้ามา
การ นะครับ
อ่าสมมุติผมจะจากช่วงนี้นะครับ
ว่า พ้นนะครับ
อ่ามันจะเริ่มเห็นตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเริ่มจากตรงนี้นะครับเนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับผมจะเบลอมันจะมี มันจะมีเบอร์โทรกับอีเมลประมาณนี้นะครับสมมุติผมจะโทรอ่า เบลออีเมลกับเบอร์โทรนะครับอ่ามันจะเริ่มจากตรงนี้เดี๋ยวอีเมลกับเบอร์โทรก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ใช้วิธีการตัดนะครับกด อ่าตัว S นะครับตัดคลิปไปเลยนะครับแล้วทีเนี้ยมันจะโชว์ไปถึงช่วงไหนนะครับ อ่าดูนะครับ ไปอีกนะครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้นะครับอ่าเริ่มไปแล้วนี่ครับเปลี่ยน ปึ๊บนะครับตรงนี้เราต้องอ่าขยายให้มา เยอะๆหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันอ่ามาจากตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าพอถึงตรงนี้นะครับผมก็ตัดอีกอันนึงนะครับกด S ตัดไปนะครับ อ่ามันก็จะได้คลิปวิดีโอที่เราตัดออกมาก็คือคลิปนี้นะครับก็คือมันมีช่วงที่เราจะต้องเบลอ นะครับเบลอตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับว่าบางทีอาจจะมองไม่ชัดนะครับนี่นะครับ
สวัสดีมาติดต่อได้ก็คือศูนย์แปด
นี่ นี่นะครับ
หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง
อ่าตรงนี้นะครับเนี่ยที่เราจะเบลอก็คือจากเบอร์โทรสมมุติเราไม่อยากให้ใครทราบเบอร์โทรหรือไม่ทราบไม่อยากให้ทราบอีเมลของเราประมาณนี้นะครับอ่าเราก็จะทำการเบลอนะครับเบลออ่ะวิธีการเบลอก็ตัดออกมาเป็นคลิปแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ Effect นะครับอ่า Effect นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วให้ไปเลือกนะครับก็ไปเลือกนะครับเป็นอ่า Gaussian นะครับเป็น Gaussian Blur ตรงนี้นะครับกดไปที่ Gaussian Blur แล้วก็กดไปที่โอเคนะครับอ่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมย่อลงให้ดูนะครับอ่าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราอ่าอย่างสมมุติว่าเราจะอ่าให้เราไปที่คำว่า pan and crop นะครับ pan and crop ตรงนี้นะครับเนี่ยมุมบนซ้ายเนี่ยกดเข้ามานะครับอ่าสังเกตดูวิดีโอของเรานะครับอ่าสังเกตดูวิดีโอของเราเนี่ยนะครับวิดีโอของเราก็จะเบลอนะครับเบลอทั้งวิดีโอเลยทีนี้เราไม่ได้อยากให้เบลอทั้งวิดีโอนะครับเราอยากให้เบลอเฉพาะอ่าส่วนหรือเฉพาะจุดนะครับที่เราต้องการอ่าก็ให้เรามากดที่คำว่า mark นะครับคืออ่ากำหนดตำแหน่งนะครับกดไปที่ mark แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับถ้ามันเล็กเนี่ยนะครับให้เรากดอ่าอ่า looking นะครับอ่าตัว scroll looking เนี่ยหมุนขึ้นไปนะครับมันก็จะเนี่ยนะครับมันก็จะโตขึ้นมาแล้วก็จะสามารถที่จะมองเห็นได้นะครับเนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะเบลอตรงนี้นะครับผมก็ไปเลือกนะครับมันจะมีอ่าลักษณะของตัวเบลอเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงรีนะครับอ่าก็แล้วแต่นะครับอ่าผมใช้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันเพราะว่ามันจะได้เหมาะกับ อ่าลักษณะของข้อความนะครับผมก็กดเข้าไปแบบนี้เอาแค่นี้พอนะครับแล้วก็มันมีสองอันใช่ไหมครับมีอีกอันนึงก็วาดอีกอันนึงนะครับวาดอีกอันนึงนะครับเป็นอีเมลเราไม่อยากให้แสดงอีเมลอ่าเห็นไหมครับพอเราเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วตัวนี้ข้างหลังก็จะกลายเป็นฉากดำเราจะต้องมาทำการ apply มันก่อนนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยปกติเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับกดเครื่องหมายบวกกดเครื่องหมายบวกเข้ามานะครับแล้วก็มันจะถามว่า apply to effect ก็คือมันตอบ no นะครับตอนนี้ no อยู่แล้วก็คลิกตรง no แล้วก็เลือกให้เป็น yes นะครับเห็นไหมครับพอเป็น yes เนี่ยก็วิดีโอก็จะกลับขึ้นมาในสภาพเดิมแบบนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็สามารถถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะปิดตัวอ่าวิดีโอเอฟเฟกเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับกดกากบาทออกนะครับเสร็จแล้วเราก็มา preview ดูนะครับมา preview ดูนะครับว่ามันเริ่มเบลอจากที่เราต้องการจริงไหมนะครับตอนนี้มันจะเริ่มเบลอแล้วนะครับอ่าเรากดเล่นไปนะครับ
ตำแหน่งครู
เห็นไหมครับ มันก็จะเบลอแล้ว
ระยะฐา ชำนาญการพิเศษวิชาเอก
นี่นะครับเบลอแล้ว นี่นะครับ
การประถมศึกษา
นี่นะครับเบลอ
จบปริญญาตรีนะครับ
เบลอนะครับดูว่ามันจะเบลอไปจนถึงจบวิดีโอไหมนะครับ
อยู่โรงเรียนบ้านยางเกียงที่ ใช้งาน
กดเข้ามาตรงนี้นะครับ
มาตลอดก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ครูอ้น ดอท คอม นะครับ
อ่า
แล้วก็เป็น
อ่าพอถึงตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับก็
มาสเตอร์ผู้ดูแลนะครับเว็บไซต์โรงเรียนบ้านยางเกียงแฝก
อ่าเราก็คือเบลอเฉพาะช่วงนะครับอ่าอันนี้ก็คือนะครับเป็นการเบลอวิดีโอเฉพาะจุดของอ่า Vegas Pro ที่อ่าตำแหน่งในในตำแหน่งที่เราต้องการที่ไม่อยากให้ อ่าได้ ให้ให้รับชมต่อสาธารณะนะครับเราก็สามารถที่จะเบลอได้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นข้อมูลสำคัญของเราประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ